สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ครับ สวัสดีพี่พี่ชาว YouTube สวัสดีพี่พี่ชาว TikTok ด้วยฮะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้ได้ของเล่นมาใหม่ ก็จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวพาพี่ เอฟ ซี มารับชม วันนี้ขอไร้สาระหน่อย วันนี้ว่าจะเดินทางไปอู่ครับ แต่ยังไม่ได้ไป ฟ้าครึ้มๆ เพิ่งจะล้างรถด้วย ขี้เกียจเอาไป <laughs> ก็มีพี่ๆ เอฟ ซี หลายๆคนติดต่อเข้ามาถามเรื่องเครื่องนะว่ามีเครื่องยกลงไหมอะไรไหมเดี๋ยวผมไปอู่เดี๋ยวผมจะสอบถามลูกพี่ให้ครับ ก็ วันนี้เรามีของเล่นใหม่ฮะจะเป็นอะไรครับ ถ้าเกิด พี เอฟ ซี คนไหนเป็น เอฟ ซี ช่างชื่อร้านทางนี้ก็เนี่ยน่าจะรู้ว่าเป็นอะไร
กระสุนเนี่ยโยนลงตรงนั้น
ครับเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยครับพี่พี เอฟ ซี เราจะมีของเล่นมาใส่พี่ JCM เราเป็นอะไรนั้น จะสมบูรณ์ไหมเออตัดออกหมดยังทีนี้ JCM เราก็จอดครับไม่ได้วิ่งอะไรเลย หลังจากวิ่งอ้อยก็นู่นครับอยู่ข้างนู้นครับนู่นนู่นนู่นจอดยาวครับ วิ่งอ้อยเสร็จแล้วก็ไม่ได้วิ่งอะไรเลย ก็เป็นอะไรนั้นอย่ามาดูกันนะพี่ เอฟ ซี เฮ้ยยะเฮ้ยยะเฮ้ยยะแทนแทนเนี่ยของเล่นใหม่อืมนี่ครับแต่ดังโซลินอยยิงลมแต่ บี วาย ช่างเก๊กใช่ไหมผมอ่านไม่ผิดนะ พี เอฟ ซี ถ้าเกิดผิดก็ขออภัยครับเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็พิมพ์เข้าไปในดูในเพจได้เลยครับนี่แต่ลมอ่าตัวนี้ผมเอาเป็นเอ่อผมบอกแกโมเต็มแกอยู่แกบอกว่าอยู่ในช่วงโปรนะตึงเอาตีนถีบเลย <laughs> เอ้ยเฮ้ยจะล้มจะล้ม อืม เออ เดี๋ยวแล้วกัน ยากอยู่ครับพี่ เอฟ ซี อืม เป็นแต่ลมไม่ ไม่ใช่บ้านโป่งนะครับตัวนี้ เขาบอกพระรามสอง ถ้าเกิดไปบ้าน ถ้าเกิดจากบ้านผมเนี่ย จากฉาง <laughs> จากโซนฉะเชิงเทราจะวิ่งไปบ้านโป่งเนี่ย มันต้องขึ้นพระรามสองก่อน เผอิญไปไม่ถึงบ้านโป่งครับ เลยได้พระรามสองมาแทน พระรามสอง โมเต็มหรือเปล่า ไม่รู้นะ แต่ พี่แกบอกว่าตัวนี้จัดโปรอยู่ ก็เลยเอาเลยครับ เป็นโซลินอยยิงลมแล้วก็ เจาะข้างครับ เปลี่ยนฟิล์ม เปลี่ยนสปริงด้วยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้ แต่ คงจะซื้อไว้ก่อนคงจะยังไม่ได้ติดตั้งครับ เพราะว่า ถ้าเกิดผมติดตั้งผมจะให้พี่ทวนครับ พี่ทวน แกยังไม่ว่างครับช่าง เอ่อ แกยังไม่ว่าง แกทำนาอยู่ นี่ครับ ของเล่นใหม่
ไปอาบน้ำมาใบนั่น
จะซื้อหลายรอบแล้วก็ไม่ได้ซื้อ อ่า พอมีตังค์ก็ซื้อเลยแล้วกัน แล้วแต่ความชอบ ของบุคคลนะ อ่ะติดแต่นี่ก็ไม่ได้ว่าจะดีนะพี่ ที วี ซี ยัง คือหนึ่งแหละ ตำรวจจับแน่นอน แล้วก็ชาวบ้านก็คงจะไม่ชอบถ้าเกิดเราบีบกันสุ่มสี่สุ่มห้า แต่มันจะเป็นประโยชน์ผลดีก็คือ เอ่อ เราจะบีบเตือน เราไม่ได้บีบแรงครับ บีบป้องเดียว เคาะป้องเดียวคือบอกเตือน อ่า เพื่อนๆร่วมทาง หรือเป็นป้าแก่ๆที่กำลังจะออกจากซอยเงี้ยประมาณเนี้ย แล้วไปกดยาวแกไม่ได้นะ แกด่ายันโคตรเลยนะ พวกคนแก่ๆเนี่ย <laughs> ไม่ว่ากันก็ แต่ถ้าเกิดเป็นเด็กน้อยที่ขอสามชานั้น ผมก็ว่า ถ้าเกิดมองในมุม เอ่อ คลายเครียดมันก็คลายเครียดนะ แต่แต่มองไปแล้วมองมาแล้วมัน มันเยอะเกินไป ผมว่านะ อย่าไม่ดราม่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะว่ามัน มัน มันเกินไป ถ้าเกิดจะ ขี่มาข้างทาง ใครๆยกมือสามนิ้ว สามนิ้ว <laughs> ฮะ มันก็ พูดยากครับ แล้วแต่ความชอบแล้วกัน อันนี้ไม่ใช่บ้านโป่งครับ เป็น เอ่อ พระรามสอง โมเต็มแล้วกัน นี่เป็นสายไฟมา เป็นโซลินอยยิงลม ไปอยู่ประมาณนี้ อ่ะ ตัวนี้ก็น่าจะเสียบตรงนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมเสียบก่อน พี พี เอฟ ซี นี่ครับ <coughs> ถ้าเกิดต่อเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นอย่างนี้
ไป ทำ
ตัวนี้จะเป็นปุ่มกดป่ะเนี่ย อ๋อ ประมาณนั้น อ๋อ ไม่แน่อาจจะ เดี๋ยวลองเอาปั๊มลมต่อแล้วกัน แต่ผมก็คงอีกพักใหญ่ๆกว่าจะได้ใส่ครับ เพราะก็ ยังว่าครับพี่ช่างแกไม่ว่าง เขาน่าจะ เอ่อ แต่งทรงแต่งเสียงมาให้ผมหมดแล้วแหละ ก็ พี พี เอฟ ซี ชอบก็นี่นะครับ ตามสติกเกอร์นี่เลย ตอนนี้ก็มีหลายเพจ นะที่ลงขายกัน มีบ้านโป่ง แต่ผมชอบจริงๆเลยชอบบ้านโป่งนะ ไปไม่ถึงครับ จุดจบอยู่ที่พระรามสอง ดีไม่ไปพระรามเก้า ช่วงนี้น่าจะเปิดแล้วนะ <laughs> อ่าโอเคครับ เอ เอฟ ซี ของเล่นใหม่ของ JCM ไม่มีแล้วมากครับ พี พี เอฟ ซี นี่แหละ ดูแต่ของผมไปแล้วกัน โอเคครับ ไม่แน่ช่วงบ่ายๆผมอาจจะออกไปอู่หรือเปล่า ก็ ขอบคุณมากครับ สำหรับ ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชม คลิปไร้สาระของผม ก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปฮะ พักหลังนี้ก็จะ พยายามลงคลิปเรื่อยๆครับ ว่างครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปต่อไปครับ